ອ່າ ຕົວນີ້ແມ່ນການຫຍິບເກັດເນາະ ສໍາລັບສິ້ນຂອງສາວໆໄຊ S ເນາະ ກ່ອນຈະໄປຫຍິບເກັດນີ້ ເຮົາຕ້ອງເອົາເຂັມຂັດມາຂັດໄວ້ກ່ອນເນາະ ສໍາລັບມືໃໝ່ ຕາມເກັດທີ່ເຮົາໄດ້ແຕ້ມໄວ້ໃນເບື້ອງຕົ້ນເນາະ ເອົາເຂັມຂັດມາຂັດໄວ້ ແບບນີ້ເນາະ ດຽວຊິເຮັດໃຫ້ເບິ່ງ ເສັ້ນແກນກາງແມ່ນເຮົາຈະພັບບ່ອນເສັ້ນແກນກາງ ແລະເອົາເຂັມໝຸດມາຂັດເສັ້ນຂອບນີ້ມ້ຽນ ເມື່ອເວລາເຮົາໄປຫຍິບມັນຈຶ່ງຕົງຕາມເຊບທີ່ເຮົາແຕ້ມໄວ້ ຂັດໄປເນາະ ທັງເບິດຫົກເກັດ ຄັນຜູ້ໃດຊຳນານແລ້ວກໍຫຍິບໄດ້ເລີຍເນາະ.
โอเคแล้วละเนาะทั้งหมดหกเกตหลังจากคัดแล้วเราสิมาวัดอีกบาทหนึ่งว่ามันถูกบ่ที่เราแต้มมาหั้นน่ะโดยการวัดจากเกล็ดข้างทั้งสองเบื้องเนาะว่ามีความยาวเท่าใด ความยาวตัวนี้ถ้าถ้าเราอ่าแต้มถูกหั้นนะมันจะต้องเท่ากับ L เนาะ L หารสอง L หารสองของลูกค้าผู้นี้แม่น สิบสองจุดเจ็ดห้า ซึ่งตัวนี้มันจะกลายไปเนาะมันจะเป็น สิบสาม ฉะนั้นเราต้องไปแปลงเกล็ดหลังทั้งสองเกล็ดนี้ใหม่เนาะเอาออกตืมเพราะว่าเมื่อกี้มันเกินไปเราต้องเอาเข็มหมุดปักออกมาตืมเวลาหยิบเราก็ต้องหยิบตามรอยเข็มหมุดหั้นเนาะแทกใหม่มันต้องแม่น สิบสองจุดเจ็ดห้า มันจึงสิถูกโอเคบัดนี้ถูกแล้วเนาะ สิบสองจุดเจ็ดห้า ต่อไปเราก็สิไปหยิบเกล็ดกันเลยเนาะเรามาต่อเนาะวิธีหยิบเกล็ดเนาะเราก็หยิบตามรอยที่เราแต้มนี่เลยเราสิถูใส่จักนี่เนาะเพื่อให้มันเป็นเหลี่ยมในการหยิบสบายก็ถูได้เนาะหรือว่าบางคนชำนาญแล้วก็บ่จำเป็นถูก็ได้การหยิบก็หยิบตามรอยที่แต้มนี่เลยเวลาหยิบก็ปลดเข็มหมุดออกเนาะมาฮอดนี่เราสิผูกไว้เพื่อบ่ให้ด้ายมันหลุดออกผูกสองเทื่อเนาะเราก็ตัดเฮ็ดคือกันแบบนี้จนครบหกเกล็ด ເກັດຂ້າງນີ້ສຳຄັນເນາະ เราຕ້ອງຫຍິບໃຫ້ມັນໄດ້ຕາມທີ່เราແຕ້ມ ຢ່າໃຫ້ມັນເລີຍ ດຽວມັນຈະໂພງ ຊິບໍ່ງາມ ການຈັບແພເນາະ ບໍ່ມີຫຼັກການຕາຍໂຕ ແລ້ວແຕ່ໃຜຊິຊຳນິຊຳນານໃນການຈັບແບບໃດເນາະ ອັນນີ້ບໍ່ວ່າກັນ.
ຫຼັງຈາກຫຍິບແລ້ວແລ້ວ เราจะเอา ສິ້ນຜືນນີ້ໄປລີດເນາະ ໂດຍການລີດເກັດ ແລ້ວກໍລົ້ມເກັດ ຫົກເກັດນີ້ເນາະ ແລ້ວเราจึงสิมาຫຍິບຕໍ່ຂ້າງ ຫຼັງຈາກລີດເກັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ມັນຈະໄດ້ເປັນປະມານນີ້ ເຫັນບໍ່ ລີດ ລີດລົ້ມດູກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ เราสิมาຫຍິບຕໍ່ກາງບັດນີ້ เราก็เอาเข็มหมุดกัดคือเก่าเนาะ ใน อ่า ตามรอยที่เราแต้มไว้ในตอนเบื้องต้นหั้น เราก็หยิบมาเลย ตัวนี้หยิบซื่อมาเลยเด้อ ບ່ອນນີ້เราสิย้ำก่อน เพื่อบ่ให้มันหลุด ຄ່ອຍຫຍິບໄປເນາະ ສຳລັບມືໃໝ່ ຕໍ່ແລ້ວเราก็ไปรีดคือเก่าเนาะ รีดล้มดูกแบบนี้ แบตัวนี้ออกเนาะ แล้วก็รีดตามนี้เลย